พุงล่าง พุงล่างนี่เดี๋ยวบุ้งให้ดูนี่คือพุงนะคะของบุ้งนะ โอเค คะเราจะซิทอัพไหมคะหรือเราจะต้องออกกำลังกายท่าไหน
Ladies, wow. I like to get to know ya so I can show ya. Put a hurtin' on ya like I told ya. Give me all your numbers so I can phone ya. See my hips, big hips, so try. See my butts and my lips don't cha. Lost a few pounds in my waist for ya. It's the kind of beat that go rat ta ta.
You won't get no nookie or the cookies. I'm no fucking.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ผักบุ้งพาเพรียวก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับผักบุ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆและสาระดีๆที่บุ้งนำมาแชร์จะได้สวยหุ่นดีสุขภาพดีไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่หลายคน request มาแบบ
เยอะมากมาก
นั่นก็คือพุงล่าง พุงล่างนี่นี่คือพุงนะคะของบุ้งนะ โอเค ก็หลายคนบอกว่าน้องบุ้งค่ะพี่อะไม่อยากมีพุงล่างบุ้งก็ไม่อยากมีเหมือนกัน <laughs> จะทำอย่างไรดีก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าพุงล่างเนี่ยหรือเราเรียกว่าพุงหมาน้อยก็คือเหมือนกับน้องหมาบ๊อกๆเนี่ยที่วิ่งแล้วพุงของเขาเนี่ยจะห้อยเหมือนตกท้องช้างแบบนี้ถูกไหมคะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเป็นปัญหามากๆปัญหาสุดๆเลยวันนี้บุ้งก็เลยอยากจะมาทำคอนเทนต์เรื่องนี้ให้ทุกๆคนนำไปปรับใช้นั่นเองค่ะต้องบอกว่าพุงล่างนะคะหรือว่าพุงหมาน้อยเนี่ยมีเพื่อนๆบุ้งที่เป็นเทรนเนอร์ต่างๆหรือเป็นโค้ชต่างๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าพุงฟอสซิลตามชื่อเลยนะฟอสซิลคือการสะสมถูกไหมคะของซากต่างๆเนี่ยโอ้โหเป็นระยะเวลายาวนานเราก็เลยเรียกว่าพุงฟอสซิลเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือเป็นไขมันที่สะสมตั้งแต่เรากินโอ้โหมาไม่รู้กินอะไรไปบ้างและหลายๆคนก็มาถึงค่ะอยากจะลดพุงหมาน้อยในระยะเวลา1เดือนนะคะโอ้โหเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากจริงๆต้องใช้ระยะเวลาเพราะว่ามันเป็นร่างกายแต่ละคนนะคะจะมีวิธีการจัดการกับไขมันที่สะสมตามส่วนต่างๆแตกต่างกันไปบางคนเนี่ยลดน้ำหนักได้1เดือนไม่ลดเลยค่ะอะไรไม่ลดคะพุงค่ะแต่ส่วนอื่นๆลดไหมคะลดหมดแล้วค่ะคือเราอะไปโฟกัสแค่เฉพาะบริเวณที่พุงซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากจะลดส่วนนี้อยากจะลดส่วนนี้แต่เหมือนที่บุ้งบอกค่ะว่าร่างกายของเราไม่มีนะคะฟังดีๆนะคะร่างกายของเราไม่มีลดเฉพาะส่วนมีแต่การกระชับเฉพาะส่วนเท่านั้น เหมือนกันคุณจะไปลดส่วนไหนตามร่างกายของคุณเองนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะลดได้เฉพาะจุด แต่จะเป็นการกระชับเฉพาะจุดในการออกกำลังกาย คราวนี้เราจะต้องลดน้ำหนักทั่วร่างกาย ซึ่งแขนคุณอาจจะลดก่อน หน้าคุณอาจจะลดก่อน ขาคุณอาจจะลดก่อน แต่พอดีว่าเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องพุงมาก คืออยากจะลดพุงสุดๆนะจุดๆนี้ แต่เราให้ดูพัฒนาการเนาะ เช็คไปสัก1เดือนว่า เอ้ยไขมันในร่างกายทั่ว body ของเราเนี่ยเริ่มลดหรือยัง แต่บุ้งบอกเลยนะว่าแต่ละคนนะคะจะมีจุดที่เป็นจุดยากของตัวเอง ซึ่งสาวไทยเนี่ยที่บุ้งเจอมานะคะ 90% คือจะมีปัญหาบริเวณหน้าท้อง คุณอาจจะเป็นคน 90% นั้นอยู่ อีก 10% คืออาจจะไม่มีปัญหาเลยก็ได้ คือเป็นคนที่เมตาบอลิซึมดี เผาผลาญดี หรืออาจจะมีปัญหาในส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขนอันเนี้ยคนก็เข้ามาปรึกษาเหมือนกัน ปีกหลัง ต้นขา น่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดที่เป็นจุดยากของตัวเองแตกต่างกันออกไป แต่ด้วยความที่บ้านเราอะค่ะ สาวๆก็จะมีปัญหาเรื่องพุงเนี่ยเป็นหลักเลย ก็คือตัวเนี่ย ไม่ได้อ้วนเลย แต่มีพุง สาเหตุของพุงหมาน้อยอะค่ะ ก็เกิดจากฮอร์โมนหนึ่งตัวเหมือนกันที่ชื่อเรียกว่าคอร์ติซอล คอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนความเครียด ร่างกายของเราเมื่อเกิดอาการเครียดจะส่งคอร์ติซอลออกมา แล้วทำให้ร่างกายของเราอะค่ะ แปรปรวนไปหมดเลย คือความเครียดดีไหมดี แต่ถ้าเครียดไปและเครียดติดต่อกันเป็นระยะยาว อันเนี้ยไม่ดีนะคะ แล้วคอร์ติซอลเนี่ยมันก็จะเข้าไปทำให้เราเนี่ยสะสมพุงขึ้นมาเป็นพุงหมาน้อย เราลองเช็คดูซิ เอ๊ะ ฉันมีความเครียดตลอดหรือเปล่า ฉันเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยคิดมาก หรืออาจจะอยู่ในสภาวะสังคมที่ทั้งการทำงานเร่งรีบ เราจะต้องเครียดตลอดเวลา หรือเราออกกำลังกายมากไป อันนี้ก็ร่างกายก็เครียดได้นะคะ หรืออาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี อันนี้ก็เครียดได้นั่นเองค่ะ นี่แหละเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบุ้งก็เคยทำงานด้านเกี่ยวกับบำบัดเนาะ จิตบำบัดมา หลายๆคนเนี่ยที่เกิดอาการเครียดมากๆค่ะ จะมีอาการกินเยอะ พอมีอาการกินกินกินเยอะเข้าไปเนี่ยมันก็ไปสะสม คือทั้งคอร์ติซอลที่หลั่งสูงขึ้น แล้วก็ความเครียดที่มีระยะเวลาติดต่อกันมายาวนานมากเนาะ รวมไปถึงกับพฤติกรรมการกินของหวานสะสมบวกๆกัน จนกลายมาเป็นพุง คือเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาระดับหนึ่งเลยนะคะ ถึงได้ชื่อว่าเป็นพุงฟอสซิล สะสมสะสมสะสม แล้ววันนี้อยากจะลดแล้วแหละ มันคงไม่3วัน7วันลดนะคะ ต้องเป็นหลักเดือน 3 เดือน 6 เดือน ให้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะ ทั้งพฤติกรรมการกินและพฤติกรรมการใช้ชีวิต คือต้องควบคู่กันไป และคำถามต่อมาคือน้องบุ้งคะเราจะซิทอัพไหมคะหรือเราจะต้องออกกำลังกายท่าไหนเหมือนที่บุ้งบอกไปค่ะว่าเราเนี่ยถ้าออกกำลังกายได้แค่กระชับแต่ถ้าอยากจะลดนะถ้าอยากจะลดเราต้องควบคุมเรื่องของอาหารก็เน้นอาหารไม่ผ่านกระบวนการอาหารแปรรูปน้อย ลดของหวานอันนี้ของหวานนี่ตัดเลยนะคะแล้วก็เน้นการกินโปรตีนที่ดี พอเราไปออกกำลังกายถูกไหมคะตัวนี้มันเป็นตัวช่วยเสริมให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนาะตรงนี้เราเรียกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเราแข็งแรงแต่ว่าพุงข้างล่างตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการกินถูกไหมคือเวลาคุณไปออกกำลังกายเนี่ยมันข้อดีมีเยอะนะคะการออกกำลังกายแต่แล้วก็การออกกำลังกายยังเป็นการดึงให้เราใช้พลังงานร่างกายได้มีการแบบ action มีการใช้พลังงานเกิดขึ้นแบบนี้นะแทนที่จะนั่งอยู่เฉยๆเราก็ขยับออกกำลังกายก็เท่ากับว่าเราได้ใช้พลังงานไขมันสะสมไปพึ่งหวังการออกกำลังกายอย่างเดียวอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ถ้าคุณอยากจะลดไขมันส่วนเกินต้องควบคุมอาหารเป็นหลัก 80% นะคะคือการควบคุมอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยบุ้งก็เลยอยากจะมาแชร์ทุกๆคนว่าเอ้ยออกกำลังกายซิทอัพได้ไหมได้สำหรับพุงหมาน้อยแต่คุณต้องลดความเครียดลงใช้ระยะเวลาและควบคุมสารอาหารให้ดีนอนพักผ่อนให้เพียงพอทำ4ปัจจัยนี้4ข้อนี้นะคะและที่สำคัญให้เวลาเพราะบางคนมาถึงอยากจะลดอยากจะลดจนลืมไปเลยว่าทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลาแล้วก็ตามชื่อพุงฟอสซิลบุ้งย้ำข้อนี้มากๆเพราะว่าหลายๆคนอ่ะจะมาว่าแบบอยากจะลงเร็วๆอยากจะลดเร็วๆโอ้โหกินมาตั้งนานนะคะจะมา3วัน7วันเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยมันอาจจะลดส่วนอื่นๆได้ไหมลดได้แต่พุงตรงเนี้ยจะต้องใช้ระยะเวลาและยิ่งคุณแบบกวดตัวเองมากอะเครียดอะว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องแบบลดเร็วๆอยากได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลานี้ณตอนนี้คุณก็ยิ่งเครียดคอร์ติซอลคุณก็ยิ่งหลั่งพุงหมาน้อยคุณก็ยิ่งเพิ่มนะคะก็อยากจะแชร์ให้กับทุกๆคนค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามใครสนใจเทรนลดไขมัน Online ส่วนตัวรวมไปถึงคอร์ส Online ต่างๆในกลุ่มปิด Facebook ของบุ้งสามารถคลิกเข้ามาได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้จะมีลิงก์ La Official Account แปะอยู่หรือจะ Search ID มาได้ตามนี้ได้เลยค่ะอยากให้บุ้งทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะบ๊ายบาย
What we do here is go back, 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 back.